นะครับมื้อนี้พาพี่พี่น้องมาเลือกเอางัวงามครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง ชุดใหญ่ไฟกะพริบครับพี่น้องสุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้องชมกันไปยาวๆครับเอาบ่เสียเวลาครับทักทายกับหอยวีได้เลยครับผมหอยวีสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้จัดจัดชุดใหญ่เลยเนาะ
ครับผมพอดีเขากำลังแล้ว
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องหอยวีเปลี่ยนบรรยากาศเอามาลงไห้เลยครับพี่น้อง
ต่อไปนี้อยู่นี่แหละครับอยู่หน้าตลอดแล้วตอนนี้
ป๊าด มื้อนี้มีแต่โคมใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับผม
มีแต่ลูกเด็ดๆเลยครับพี่น้องชมกันไปยาวๆประมาณจักโตนี่แหละผมว่าสามสิบโตได้ครับ อ่าสำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองอีกุ้มเนาะ
ตำบลโคกสมบูรณ์
ตำบลโคกสมบูรณ์
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะการรับประกันตำหนิก็สากลทั่วไปนะพ่อเนาะหอยวีเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็การขนส่งส่งฟรี
ตรงพี่สภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับแล้วก็ส่งได้ทั่วไทยป้าพี่น้องลูกก็โตไหม <laughs> ชมกันไปแม่สูงประมาณร้อยหกสิบก็มีครับ เอาบ่เสียเวลาเนาะไปตัวแรกแห้งมันตัวไหนก็ดีครับ
ครับผม ตัวนี้เลยครับเปิดตัวนี้เลยครับ
เอาเปิดตัวแรกแห้งหมันเลยเนาะ
ครับผมเปิดตัวแรกแข่งมานี่เลยครับ
เอาผู้ใดมักง่วงงามครับพี่น้องหนังหนาๆอายะเลยครับพี่น้องกองอายะเลยตัวนี้ ตัวนี้ลูกลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกเคเอฟสามหนึ่งครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งคูณหางใหญ่ๆ
แม่ก็ผสมไว้แล้วครับ
อ้าวจักเดือนละครับตัวนี้
ประมาณห้าเดือนครับผม
ประมาณห้าเดือนแข้งขาบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เอกสารใบหลอดมีครบทุกตัวนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลานะครับพี่น้องบ่ได้เอามาแสดงให้พี่น้องเบิ่ง
ครบครับผม แม่ก็ผสมติด
อ่ะ
ทับรอบแรกไปแล้วครับผ่านรอบแรกแล้วครับ
แม่แม่ผสมพันธุ์รอบแรกเรียบร้อยเนาะ
ครับผม รับประกันที่สี่หามือครับ
อ่ะ แม่ผสมกับผู้ใดครับตัวนี้
เคฟสามหนึ่งอีกครับผม
ผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่งเพราะว่ามันจ่ายลูก
รอรอตรวจท้องครับผม
รอตัวท้อง
หมอว่าว่าง
อีกอีกเมื่อกี้มือกับตัวท้องเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยประมาณร้อยห้าสิบบวกได้ครับผม
ร้อยห้าสิบบวกบวกตีตีตั้มไปก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะพี่น้องแม่แดงโบ๊ทกับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งหาเดือน แม่กับผสมแล้วอ่าได้ผ่านรอบแล้ว
ผ่านผ่านรอบนึงแล้วครับที่เขารอบสองแล้วครับผม
ผ่านรอบหนึ่งรอบกว่าๆแล้วครับพี่น้อง
รอตรวจท้องครับ
รอบตรวจท้องอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเบิ้งกับคักก่อนพี่น้อง อ่ะนี่นะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง แดงหนาแข้งขาใหญ่นะครับ อ่ะ โคมนี่ซื้อสองรุ่นสามแต่ว่าอีกบ่โดนกับตัวทองเลยแล้วเนาะ
ครับผม
เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่ลูกตัวงามๆ
แปดหมื่นแปดหมื่นสามพันบาทครับ
แปดหมื่นสามพันบาทครับพี่น้อง
ลำดับที่หนึ่งนะครับ
แม่ลูกตะกี้ตะแม่ท้องกับลักแสนกว่านะครับพี่น้องนี่เอาผู้ใดพอมีเงินเก็บเลยครับพี่น้องงัวงามอ่าต่อไปเป็นราคามานี่มันสิซื้อบ่ได้เด้อครับพี่น้องราคานี่อ่ะอ่ะพี่น้องนี่ลูก
แม่ใหญ่ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งสวยๆเลยครับหนาๆตันๆเลย
แม่กับผสมเค
คม
เอฟ สามหนึ่งมาอีกครับ
แม่ผสมเคฟแล้วสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกๆครับพี่น้องตามสายตาหอยวิสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม สูงร้อยห้าสิบเก้าครับ
ร้อยห้าสิบเก้าตัวนี้มีร้อยห้าสิบบวกแน่นอนครับตำหนิไม่มีเนาะ
ครับผมรับประกันตำนี้ครับ
อ่าเปิดราคาโคมแรกเลยครับพี่น้อง
แปดหมื่นสามพันบาทครับผม
อ่าแปดหมื่นสามพันบาทครับกับแม่ลูกงามๆฟิล์มใหญ่ๆแบบนี้ครับเอาตัวต่อไป
ตัวต่อไปตัวนั้นนะครับตัวลูกผูครับผม
เอาเบิ้งแม่ตัวนี้ครับพี่น้อง
ลูกผูครับแม่สูงร้อยหกสิบครับ
แม่สูงร้อยหกสิบบวกบวกพุ่นละครับพี่น้อง
ลูกผูนะครับลูกเป็น เค เอฟ หกแปดครับผม
ลูกลูกลูกผูเนาะ
ครับผมลูกไส้ เค เอฟ หกแปดครับ
ลูกไส้เคหกแปดครับจักเดือนละครับพี่
ประมาณเดือนครับผม
ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงเลยเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าเกิดจากแม่บอกที่โตสูงใหญ่ยาวครับพี่น้องสูงร้อยหกสิบนะครับแม่ตัวนี้ป้าพี่น้อง
แม่ได้ร้อยหกสิบครับ ลูกผูครับลูกไส้
เอาน้องๆน้องๆสร้างเลยเนาะนี่เนาะ
เค เอฟ หกแปดครับ ครับผม
ซ้ำสร้างหน่อยพี่น้องครับจูงสร้างหน่อยครับสูงร้อยหกสิบครับแข้งขาใหญ่มากครับนี่โค่นหางใหญ่ๆอ่านี่ครับพี่น้องหอยวีสูงร้อยห้าสิบเก้าตัวนี้ร้อยหกสิบบวกบวกมีแน่นอนตำนี้บ่มี
สูงไงครับผม
อันนี้ลูกโตที่ไหนครับลูกอ่า
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ
ครับผมลูก เค เอฟ หกแปดครับ
อันนี้ลูกเคหกแปดใบหลอดมีนะครับเพิ่งจะได้เดือนหนึ่งอ่ะพี่น้องเอาโคมนี่ใหญ่ๆแบบนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นสามพันบาทครับ
หกหมื่นสามพันบาท
ครับผม
กับแม่ใส่ยักษ์แบบนี้เลยติ
ครับผม
เอาพี่น้องสูงท่วมหัวนะครับ
ลำดับที่สองนะครับลูกผู
นี่พี่น้องลูกแม่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆพี่น้องอ่าไปทับเอาอีกน้อยก็ได้ทับแล้วครับพี่น้องแม่ลูกผูครบนี่หกหมื่นสามแต่ว่าแม่นี่ใหญ่แห้งนะครับอ่ะเหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่
ไงครับครับ
หกหมื่นสามพันบาทส่วนครบนี่แปดหมื่นสามพันบาทครับต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องต่อได้ส่ำใดบ่ต้องไปคิดเรื่องขนส่งนะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นก็ส่งได้ทั่วไทยโอ้งามครับพี่น้องงามทุกตัวเลยเอาตัวต่อไปเลยครับพี่ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกสาวแดงๆหนาๆคือกันครับพี่น้องนี่ตัวนี้ลูกไผครับนี่
ตัวนี้ลูกซีไว้ครับผมลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
พอ ซี วายศูนย์เก้าหกจักเดือนละครับ
ประมาณสิบเดือนได้ครับผม
ประมาณสิบเดือนพี่น้องหนังหนาแข้งขาใหญ่
แม่กับผสมเค เอสามหนึ่งได้สองเดือนครับ
แม่กับผสมเคสามหนึ่งไว้สองเดือนแม่สูงประมาณร้อย
ประมาณร้อยสิบเจ็ดสิบแปดได้ครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดตัวนี้ลูกซีวายนะครับพี่น้องลูกซีวายประมาณแปดเดือนเนาะ
ครับผม
อ่า
แม่ผสมเค
แม่ผสมเคสามหนึ่ง
เอสามหนึ่งไว้ครับผมสองเดือน
แข้งขาใหญ่ครับซื้อสองรุ่นสามครับโคมใหญ่ๆแบบนี้ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าตำหนิมีหม่องไหนเขาจะแจ้งก่อนนะครับ พี่น้องนี่ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พ่อพันธุ์ในตำนานเลยครับ นี่สวยๆเลย โคมยังไงซื้อสองรุ่นสามโคมที่สามเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องเอา ลูกนี่แดงแป๊ดเลยนะครับพี่น้องแดงโบดครบเครื่อง
ลูกซีวายซื้อกับหกครับ
อ่า ซี วาย ครับลูกนี่สูงประมาณร้อยสามสิบนี่เนาะ
ครับผม
สูงประมาณร้อยสามสิบพี่น้อง ซื้อสองรุ่นสามครับหกหมื่นเจ็ดพันบาท ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานด้วยกันอ่าไม่มีตำหนินะครับ นี่ครับพี่น้องแม่สูงใหญ่ ลูกกันหนาปึกเลย แดงเข้มนะครับสีจริงนี่แดงเข้มนะครับแดงแดงซ้ำๆนะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับเฮ็ดเขามาให้เรียบร้อยครับ หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวต่อไปเลยครับผม อ่าตัวต่อไปโคมที่สี่ครับเอาแม่ลูก ลูกผูเนาะเขาต้องออกก็พี่น้องบ่ต้องพ่อเดือน
ลูกผูครับผม ลูกของสติงเล่ครับ
อ่ะพี่น้องตัวลูกตัวนี้ลูกของ
สติงเล่
เอ่อของไผ่กับพี่
สองอาทิตย์ครับ
ลูกสองอาทิตย์เนาะ
ครับผม
พ่อเพิ่นซื้อวางได้ก่อน
สติงเล่ครับผม
สติงเล่เนาะ
ครับผม
เป็นลูกตัวที่สองสติงเล่ได้สองอาทิตย์ครับ แม่สูงประมาณร้อย
ร้อยสามสิบแปดได้ครับผม
ประมาณร้อยสามสิบแปดเนาะอ่าพี่น้อง
ครับผมสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบได้ครับ
อ่าแม่ลูกลูกผู ลูกพอตัวออกครับพี่น้องได้สองอาทิตย์ครับรอๆเลยสีแดงเข้มเลย คมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สามหมื่นกับอีกหนึ่งพันบาท
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ไม่พี่น้องเอา
การรับประกันกับสากลทั่วไปครับผม
แม่กับตัวดีนะครับ ลูกผูเนี่ยพี่น้องเนี่ยคุณเอาข้าวเดียวครับขาย ลูกผูนี่คุณคุณไว้นะครับตัวผูอ่าพี่น้องสามหมื่นหนึ่งพันบาทครับโคมนี่ครับสำหรับราคาเกษตรกรเลยตำหนิบ่มี อ่า ตัวต่อไปอันนี้โคมที่หาเนาะ
ครับผมมันที่หาครับ
อ่าโคมที่หาแม่ลูกแดงๆเลยพี่น้องแดงจนซ้ำเลย แม่สีนวลๆ แม่สูงประมาณร้อย สี่สิบห้าบวกบวกๆพุ่นแหละพี่น้องอันนี้ลูกผู้ใดครับพี่
ลูวิโก้สองล้านครับผม
วีโก้สองล้านได้จักเดือนแล้วตัวนี้
ประมาณสามเดือนกว่าครับ
ประมาณสามเดือนกว่าครับลูกวีโก้สองล้านครับพี่น้องสีแดงเข้มแดงซ้ำๆเลยหนังหนาดีนะครับอ่าลูกวีโก้สองล้านประมาณสามเดือนกว่า เป็นลูกโตที่ไหนครับตัวนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ
ครับ
เอาแม่สดลูกสวยตำหนิมีป่ะครับ
ตำนี้ผมมีครับรับประกันตำนี้ครับผม
ตำหนิบ่มีรับประกันตำหนิ
แม่ทองว่างครับ
แม่ท้องว่าง คมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับพี่
หกหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
หกหมื่นหนึ่งพันบาทกับลูกวีโก้สองล้านแดงๆแบบนี้ครับอ่ะ ต่อรองได้นะครับพี่น้องนี่เป็นแม่สดลูกสวยลูกแรกครับ หกหมื่นสามพันบาท อ่ะสวยๆเลย
แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกครับผมถึงร้อยหกสิบปุ่นละ
เออร้อยห้าสิบครับพี่น้องนี่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆพอละแต่ว่าตีไปที่ร้อยห้าสิบบวก
มันร้อยห้าสิบห้าได้ครับผม
อ่ะตำหนิไม่มีแต่ว่าใจลูกนี่แดงเข้มเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องนี่ลูกเพิ่นไปแอบอยู่ทางพุ่นนะครับ <laughs> หกหมื่นสามเนาะ
ครับผม
อ่ะตัวต่อไปตัวนี้อยากเข้ากล้อง
ตัวนี้นะครับผม
<laughs> โอ้ตัวนี้ตีเอฟมาพร้อมติ
เป็นงัว F ครับผม
เป็นงัว F อ่าตัวนี้
แม่เอฟหนึ่งลูก เอฟ สองครับผม
โอ้แม่ เอฟ หนึ่งลูก เอฟ สองครับเอาเบิ้งแม่ก่อนนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับแม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็น เอฟ หนึ่ง ใบมีบ่พี่ตัวนี้
ลูกเอฟ สองครับมีใบมีหลอดมีใบไอ้เพชรครบครับผม
มีใบเพชรเนาะอ่าเดี๋ยวไปไล่ลูกแป๊บหนึ่งครับ
มีใบเพชรครบครับผม
โอ้ตัวนี้มีใบเพชรนะครับแม่เอฟ
ครับผม
หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ครับ เป็นลูกของผู้ใดครับตัวนี้
เป็นลูกของเคหกแปดครับผม
เค เอฟ หกแปดครับ
ตาเล็ดครับผม
อ่าแม่หัวโลนครับเพชรเขามาทั้งแม่ทั้งลูกครับเป็นลูกแรกวะพี่
เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะแม่สดลูกสวย
มีใบทั้งแม่ทั้งลูกครับ
มีใบทั้งแม่ทั้งลูกเนาะอ่าอ่าลงมาอีกละเออ ครบนี่เปิดไปเท่าไหร่พี่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับแม่เอฟหนึ่งลูกเอฟ
มีใบเพชรครบเรียบร้อยครับ
สอง แข้งขาใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ต่อรองได้นะครับพี่น้องห้าหมื่นเก้านี่
ครับผม
สุดคุ้มแล้วครับพี่น้องเพราะว่าลูกสาวกับ เอฟ สอง ใบเพชรมีครบนะครับ
แม่เอฟหนึ่งครับผม
ห้าหมื่นเก้า
มีใบเพชรครบครับผม
ต่อได้อีกเนาะ
ครับผม
ต่อได้แล้วส่งฟรีตัวภาคอีสานครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ส่งได้หมดนะครับห้าหมื่นเก้าครับวัว F ครับ
ถ่ายแม่พน้อยนะ
นี่พี่น้อง
เป็น
อ่าแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง มีใบครบนะครับพี่น้อง
เป็นลำดับที่เจ็ดไปเลยครับ
อ่าเอกสารใบครบห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับโคมนี้ต่อรองได้พร้อมพี่น้องสวยๆเลย
มีใบเพชรเรียบร้อยครับ
ใบเพชรเรียบร้อยอ่าตัวต่อไป โอ้
มีเลยครับ
แม่สาวตีนี่
ผสมพันธุ์รอบแล้วครับรอบรอบสองนะครับกำลังจะเข้ารอบสองครับผม
เอาเป็นงัวสาวครับพี่น้อง ผสมพันธุ์รอบหนาๆตันๆเลย
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม
ตัวนี้เป็นลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ผสมกับยังครับ
ผสมกับ เค เอฟ หกแปดไว้ครับผม
ผสมกับ เค เอฟ หกแปดไว้
ผ่านรอบหนึ่งแล้วครับผมรอบเข้ารอบสองครับ
ผ่านรอบหนึ่ง อ่ะรอตัวทองเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อสูงใหญ่นะครับพี่น้อง
ลำดับที่เจ็ดเลยครับ
สูงเท่าไหร่พี่ตัวนี้
สูงตีไปร้อยห้าสิบครับผม
ตีไปร้อยห้าสิบเนาะ <laughs> อยากเข้ากล่องครับ
ครับผม
<laughs> หนาตันแห้งเนาะตัวนี้เนาะ สูงร้อยห้าสิบบวก
ใหญ่ลึกมากครับผม
ผสมกับอ่า
เคหกแปดไปครับผม
เคเอฟหกแปดไว้
ผ่านแล้วรอบนึงแล้วครับ
ผ่านแล้วหนึ่งรอบครับพี่น้องรอตรวจท้อง ผู้ใดอยากเอาไปรุ่นตอนนี้ก็ได้หรือสิรอให้มันตรวจรอให้มันท้องก้อนก็ได้
ได้ครับผม
<laughs> อ่ะพี่น้องใส่ใหญ่
ได้หมด
แต่ว่ากันรอตรวจท้องก็อาจจะบ่แม่นราคานี้ <laughs> เอาหางลามดีสวยครับพี่น้อง ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ผสมกับ เค เอฟ หกแปด ผ่านรอบเรียบร้อยสูงร้อยห้าสิบบวกบวก ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่พี่
เปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทครับพี่น้องงัวงามเต็มใหญ่ๆ
น่าจะผ่านแล้วล่ะครับ
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องตัวนี้ แผ่นหลังกว้างๆครับหนองตั้งหลังตรง สูงยาวดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ่ะเหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องใบทุกอย่างครบนะครับ
ลูกซีวายศูนย์เก้าหกครับผม ใบหลอดครบครับผม
อ่ะพี่น้องไปรุ่นตะเพศเอา ไปรุ่นว่าติดบ่ติดแต่ว่าโอกาสก็ติดสูงแหละพี่น้อง
การติดสูงนะครับผม
อ่าแต่ว่าถ้าติดท้องมาบ่ถึงมีคนเอากะ ถ้าติดท้องมาก็อาจจะเปลี่ยนราคานะครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากเอาไปรุ่น อ่ะแข้งขาใหญ่นะครับตำหนิบ่มีเจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทครับกับแม่บอกแม่พันธุ์ตรงงามๆตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับไม่มีตำหนิส่งฟรีทั่วภาคอีสานส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิม ตัวต่อไปเอาสำหรับผู้งบหน่อยหรือว่าสายขุนเนาะ
ครับผม
เอาเป็นแม่แดงโบดๆครับหนาๆตันๆเลย สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบได้ครับผม
สี่สิบ บวกๆนะครับพี่น้องเอาแข้งขาใหญ่ครับ ตัวนี้เอาขายราคาเบียดเนื้อไปเลยเนาะ
เบียดเนี่ยไปเลยครับผม
เอาพี่น้องเอาจัดโปรเพราะว่ามันมีตำหนิหนามันดังหน่อยพี่น้อง
ครับผม
บ่ดอบ่น้อยนะหลายเติบ
ผู้ใดบ่ตีหน้าด่างก็เอาไปเป็นแม่
<laughs> เออเป็น
บอกได้ครับผม
แม่บอกแม่พันธุ์เอาครับ
ตีหน้าด่างก็ซื้อราคาเนื้อได้เลยครับ
อ่าเพราะว่าขายราคาเนื้อ
ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่
สองหมื่นสี่พันบาทครับ
สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องถ้าบ่ตี ถ้าพี่น้องบ่ตีตรงนี้ได้พี่น้องตัวใหญ่คุ้มแห้งครับสองหมื่นสี่พันบาท
ตีก็ซื้อราคาเนื้อครับสองหมื่นสี่
อันนี้ก็ขายราคาเนื้อเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เอาต่อได้วะสองหมื่นสี่
ต่อได้ครับต่อได้ครับ
ต่อได้คือเก่าแล้วพี่น้อง
นิดหน่อยนะครับราคาเนื้อ
ขายถือกับต่อได้คือเก่าครับ เนี่ยตัวใหญ่ ถือก็งัวผูตัวใหญ่อีกนะพี่น้องนี่ตัวนี้งัวแม่ครับสองหมื่นสี่พันบาทครับ
ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์กันได้กันครับ
โอ้โบดนะครับพี่น้องโบดอ่า อันนี้เป็นงัวสาวเนาะ
งัวสาวครับผม
งัวสาวได้พี่น้องเพราะว่า
สาวแก่
นมเพิ่นยังเอ่อบ่ถึงมีร่องรอยการดูดอยู่ครับ นี่พี่น้อง อ่าสองหมื่นสี่พันบาท ตัวต่อไป
เอา
เอาแม่หัวโลนครับสีบักตาลสุกครับ
เอา แพ็คคู่รถ
แพ็คคู่เลยโอ้มันคือกัน
แพ็คคู่เลยไอ้กับน้องเขา
งัวแฝดติ
เอา
เกิดกับน้องตัวนี้ <laughs> ผู้ได้มักสีนี่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาแพ็คคู่เลย ไอ้แพ็คน้องตาลสุก
เอา สีบักตาลสุกกับสีน้ำตาลคล้ายๆกันเลยครับสถานะเป็นยังไงนี่งัวสาวบ่
งัวแยกลูกครับผม
โอ้เป็นแม่แยกลูก
ครับผมแม่แยกลูกทั้งสองตัวครับผม
โอ้อ่างใหญ่เลยพี่น้อง
แยกลูกออกทั้งสองตัวครับ
แข้งขาใหญ่หนาสูงร้อยสี่สิบตัวนี้น่าจะร้อยสี่สิบบวกบวก ตัวนี้ก็เบียดเบียด
โต
ไล่ๆกันแล้วเนาะ
สูสีกันครับร้อยสี่สิบบวก
ผู้ใดแบบมักแบบไอ
แต่ว่าตัวหนึ่งหางขาดนะครับมาขาดอยู่นี่ละ
อ๋อตัวนี้เนาะ
ครับผมหางขาด
เอา ขายราคาตำนี้นะพี่น้องหางมันหลุดครับ อ่าตัวนี้ก็โบดครบเครื่องแต่นมกระดำครับพี่น้องนี่
ครับผม
อ่ะโบดครบเครื่อง เป็นงัวแม่แยกลูกทั้งสองตัวเลยบ่ครับ
มาหางขาดอยู่นี่นะครับ แม่แยกลูกทั้งสองตัวเลยครับ
เอาพี่น้องเอางัวแฝดไป นี่ขายราคาเบาๆให้พี่น้องตัวใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบบวกๆแบบนี้ อ่ะนี่ตัวหนึ่งครับโค่นหางใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ธรรมดาอ้วนบึกเลยครับหางมันขาดไปเลยเก็บหางเนี่ย
เพราะเป็น ไม่เอ๊ะมีหางมานี่งามเลยนะครับพี่น้องหล่นทั้งสองตัว เปิดยกเลยบ่หรือจังไหน
เปิดยกเลยครับเปิดแพ็คคู่ไปเลย
สองตัวแพ็คคู่เท่าไหร่
อย่าแยกค่อยว่ากันหกหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
หกหมื่นหนึ่งพันบาทถูกตัวละสามหมื่นห้าร้อยบาทเนาะ
ครับผม
อ้าวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ตัวใหญ่ๆแบบนี้สีแบบนี้ครับโบดครบเครื่องครับ เฉลี่ยแล้วตัวละสามหมื่นห้าร้อยบาทครับพี่น้องนี่ อันนี้ยกยกคู่เนาะหกหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับผม
ต่อได้นะครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีคือเก่าครับนี่พี่น้องบ่ตำหนิเรื่องนี้นะครับ
ต่อได้ครับผม ตัว ตัวนี้ก็ที่
หางมัน
ได้ผสมแล้วล่ะครับนี่นำเมือกมันออกแล้ว
เอาไปก็ได้ใกล้ผสมแล้วเนาะ
ได้ผสมเลยเลยครับพี่นี่
อ่าพี่น้องตัวนี้ตัวนี้โบดครบเครื่องครับเพราะว่าโบดตึงหัวนมครับพี่น้องนี่หน้าขา โอ้โบดจัดตึงสองตัวแล้วครับ อ่ะแดงเข้ม อ่า นี่ตำหนิครับตัวนี้บ่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่สวยๆเลย หกหมื่นหนึ่งพันบาทครับตัวต่อไป
เดี๋ยวครับแม่ลูกครับว่าครับแต่ว่าเปิดแยก
เอาแม่ลูกโอ้ยังแม่ลูกอีกเนาะ
เป็นแม่ลูกครับแต่ว่าเปิดแยกให้เลยครับ
โอ้ใส่ใหญ่ครับสายฮินโดบราซิลเอานั่นลูกติ
นั่นลูกครับผม
ป้าลูกขึ้นหนาใหญ่แต่
แม่ท้องแปดเดือนครับ
แม่กระท้องติ
ครับผมตอนที่หกแปดแปดเดือนครับ
แม่ท้อง เค หกแปด แปดเดือน สายนี่มันในเรื่องโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องเอาเป็นลูกที่ไหนในท้องนี่
ประมาณลูกที่สองที่ที่สามนี่แหละครับ
ประมาณบ่เกินสามแล้วกันเนาะ
ครับผมบ่เกินสามตัวครับ
ท้องกับ เค สามหนึ่ง แปดเดือน
ครับผม
สูงที่ร้อย
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับใส่ใหญ่ใส่ยักษ์เลยครับพี่น้องตัวนี้เอาผู้ใดเล่นสายหูครับพี่น้องหรือว่าสายบามันก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้ทับกับ เค หกแปด อ่ะได้เรื่องโครงสร้างได้ความใหญ่
แม่เป็นแม่ขายแยกลูกนะครับขายแยกแม่แยกลูกครับผมบ่ขายรวม
อืม บ่ขายบ่ขายรวมเนาะ
ครับผม
อ่ะเพราะว่าลูกกันสิแยกให้พี่น้องครับ เอาตัวนี้ใส่ใหญ่ๆท้องแปดเดือนกับ เค หกแปด เปิดไว้จักบาทครับตัวนี้
หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ยแข้งขาใหญ่มาแห้งเลยครับ สูงร้อยห้าสิบห้าบวกนี่มีแน่นอนนะครับ
ท้องที่แปดเดือนแล้วครับ
อ่ะพี่น้อง ท้องแปดเดือนเปิดไว้ที่
หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาท ต่อได้อีก ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง
ครับผม มีลูกด้วยครับลูกเพิ่นก็เปิดแยกครับ
นั่นลูกสาวครับพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกของเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นลูกสาวสี่ไว้ศูนย์เก้าหกครับ
อ่าพี่น้องจ่ายลูกงามเลยครับ หนาๆตันๆแบบนี้แหละครับหกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องสูงร้อยหกร้อยห้าสิบห้าบวกบวก
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับผมถึงร้อยหกสิบพุ่นละ
อ่ะ เอาไปเบิ่งลูกสาวบัดนี้เดี๋ยวไล่ลูกสาวลงมาก่อนครับพี่น้อง
ลูกสาวเพิ่นลูกสาวสี่ไว้ศูนย์เก้าหกครับ
โอ้คือยืนงามแน่เลยนะ ลูกสาวซีไว้ดีครับนี่
ลูกสาวสี่ไว้ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดครบครับผม
อ๋อบ่ข้ออาญาเลยครับพี่น้องนี่
นี่ครับลูกสาวเพิ่นครับ
แต่ว่าแม่เพิ่นทับกับเคฟเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกจักเดือนแล้วตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ประมาณปีเขาเข้าปีแล้วครับ
ประมาณเข้าปีเนาะ
ครับปีแล้วครับ
สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบได้ครับผม
ประมาณ ร้อยสี่สิบได้ครับแต่ว่าความหนาครับพี่น้องก็นิ่งดีแท้ โอ้ลูกซีไว้ครับอ่างใหญ่ดีครับหนังหนาดีหนางาม แข้งขาใหญ่บดจัดบดครบเครื่อง สวยๆครับพี่น้องตัวนี้เกิดจากแม่ตัวนั้นนะครับพี่น้องแม่สูงเป็นสูงร้อยห้าสิบห้าบวกบวก ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับผม
มีใบเนาะตัวนี้เนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดครับพี่น้อง อ่ะสวยๆไม่ยืนงามเหมือนแต่ มันยืนทุกขั้นแท้หมดได้พี่น้องยืนทั้งขั้นคู่เลยพี่น้องเนี่ย <laughs> ในเงียนไทยเพื่อนเอา <laughs> โอ้ มาสิได้ออกกล่องครับพี่น้องนี่ ยืนเฉิดยืนงามเลยครับตัวนี้ เปิดราคาเท่าไหร่บัตร
ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
ห้าหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกอายุหนึ่งปี ใส่ใหญ่นะครับเกิดจากแม่ที่งามครับใจลูกงามๆนี่ครับ นี่สวยๆเลยหน้าหวานๆแผ่นหลังกว้างๆครับตัวนี้หนาๆครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
โอ้หนาแห้งครับ ห้าหมื่นสามพันบาทครับ ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับหรือพี่น้องอยากเอาทั้งแม่ทั้งลูกก็สิได้ราคาพิเศษ อ่า ตัวนั้นนะครับท้องแปดเดือน อ่าตัวนี้
นี่มีเหลือแม่เหลือตอนนี้เหลือ สาวน้อยนะครับสามตัว
เหลือสาวหน่อยสามตัวเนาะ
ครับผมเหลือสาวน้อยสามตัวครับ
เอาเดี๋ยวรอชมสาวหน่อยครับพี่น้อง อ่าพี่น้องโอ้ยชมกันไปยาวๆเลยนะครับ ตัวต่อไป เอาเข้าสู่โหมดงัวสาวเนาะ
สาวน้อยครับผม
เอางัวสาวหน่อยแดงๆครับมื้อนี้มีอยู่สามตัว
แดงหนาลึกมากครับผม
โอ้สวยๆเลย
ลูกปีศาจแดงครับ
ตัวนี้ลูกไผ่ครับลูกปีศาจแดงที่
ลูกปีศาจแดงครับผม
จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนได้ครับผม
ประมาณแปดเก้าเดือนครับหนังหนาครับพี่น้องเมืองหนังข้อ แปดเก้าเดือนครับลูกปีศาจแดงสูงประมาณร้อย
ร้อยสามสิบห้าน่าจะได้ครับผม
ประมาณร้อยสามสิบห้าแต่ว่ารับประกันว่าสีนี่ เจ็บอีหลีไปแล้วเนาะ
โอ้ยมองตีแล้วครับสี
โอ้ยบ่มีแป้วมีด่างเลยครับพี่น้องแดงเบิดตัวหางกระแดง ดำตะหมองปลายหางนี่แหละพี่น้องขากระแดง แดงทุกส่วนทุกซอกทุกมุมเลย ลูกปีศาจแดงแปดเก้าเดือนสูงร้อยสามสิบห้า เดี๋ยวผมถ่ายฟังนี่พี่น้องเบิ่ง ฟังนี่มีแป้วมีด่างบ่
บ่มีครับท่านนี่กับบ่มีครับผมเขาเฮ็ดให้แล้วครับผม
ฟังนี่ก็บ่มีติ เปิดเข็ดเขาให้เรียบร้อยครับเบื้องหนังเบื้องหนังครับพี่น้องหนาๆใหญ่ๆเลย โอ้เหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สูงร้อยสามสิบกว่าๆนะครับพี่น้องหนังหนาอันเนี้ย
หนังหนาย่นครับผม
ย่นเลยเนาะ <laughs> เป็นพับเป็นพับตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่
สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สามหมื่นห้าครับพี่น้องตัวนี้รับประกันสีครับเบื้องถ่าย ความแดงความหนาแข้งขาดีนะครับเล็บดีเนาะไม่มีตำหนิเนาะ
ครับผม
อ่า พี่น้องตัวนี้เบื้องเนี่ย สามหมื่นห้าสูงร้อยสามสิบห้าบวกบวกครับ ความหนานี่สุดยอดครับเพชรเขาให้เรียบร้อย อ่าตำหนิไม่มีโอ้ยแดง
สวยงามครับตัวนี้ครับสีสวยมาก
ก็แดงคักแดงนี่แท้เก็บสีเอ้ยเก็บเม็ดสีดีข้างนอกตัวนี้เนาะ
สวยครับ
บ่มีแป้วเลยแม่พี่น้องเมืองเนี่ย อ้าว
ย่นนะครับหนังหนาดีครับ
ทั้งย่นพร้อมโอ้เป็นตะเก็บไปเป็นแม่บอกไปพัดนะครับกับราคาสามหมื่นกว่านี่ แถมต่อได้อีกแล้วครับสามหมื่นห้านี่
ครับผมส่งพี่สวัสดิอีสานครับ
แถมส่งฟรีอีกราคาส่งกันหลายพันละครับ
ครับผม
สามหมื่นห้าครับพี่น้องนี่สวยๆเลย อ่าชิงเชื่องพร้อมนะครับนี่หนาๆชิงเชื่องแบบนี้สามหมื่นห้าพันบาท เอาตัวต่อไป
ตอนนี้นะครับติดกันนี่นะครับผมลูกสาวสติงเล่ครับผม
ตัวต่อไปติดกัน อันนี้ลูกลูกไผ่ก่อน
ลูกสาวสติงเล่ครับผม
ลูกสาวสติงเลจักเดือนตัวนี้
ตัวนี้ก็ทีประมาณแปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนครับตัวนี้
ประประมาณเจ็ดแปดเดือนเนาะใบหลอดมีนะครับอ่าลูกสาวสติงเลเจ็ดแปดเดือน
ครับผม
สูงประมาณร้อยสามสิบได้ป่ะครับตัวนี้
ได้ครับผมประมาณร้อยสามสิบสองน่าจะได้ครับ
ประมาณร้อยสามสิบสองเนาะอ่าพี่น้องนี่แดงแดงกันตัวนี้ก็แดงคือกัน
ครับผม
<laughs> มีแต่ตัวแดงแดงยกไปสองตัวโหลดผมว่า ผู้ได้มักสีแดงครับ สายพัฒนาครับนี่ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ
บ่ต้องไปรอแยกลูกครับแยกให้แล้ว
อ่า ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าตัวนั้นห้องสามหมื่นสองพี่น้องรักพี่ก็เสียดายน้องเนาะ หรือยกไปทั้งสองตัวก็ได้
ยกคู่ไปเลยครับผม
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องแดงๆสวยๆเลย
บนลึกมากครับ
โบดเข้มๆเลย เนี่ยพี่น้องมัก
ตัวนี้เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบห้าแล้วครับผม
คันมักสีแดงนะพี่น้อง สองตัวนี่เอาสองตัวนี้ยกเท่าไหร่ก่อน
สองตัวนี้ยกบ่โอ้ย
นี่สองหมื่นเก้ากับ
คอยมาต่ออีกเส้นหนึ่งครับผม
กับสามหมื่นห้า เนาะเดี๋ยวไล่ผิด
มันสิไล่ผิด
เออพี่น้องมึง
ห้าตกเลข
ย่านตกเลขครับพี่น้อง
<laughs>
เอาสวยๆแดงๆสองหมื่นเก้าพันบาทแม่นั่นสามหมื่นห้ามีอีกบ่
มีสาวน้อยอีกตัวนึงครับผม
โอ้มีอีกสาวน้อยอีกเนาะพี่น้องมึงชมกันไปยาวๆครับโอ้ยมีแต่ตัวงามๆมาพี่เนี่ยจัด ชุดตั้งฟาร์มได้เลยครับผู้ใด ซื้อช่วงนี้นะครับพี่น้องเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับผู้อยากจะเลี้ยงงัว
ตอนนี้กำลังถูกเอาไปเลี้ยงครับผม ทุกเดือนนี่แหละ
อ่ะตัวต่อไปเอา ลูกสาววิโก้สองล้านครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับอายุอ่า หกเดือนเนาะประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน
ครับผมประมาณหกเดือนครับผม
ใบหลอดมีนะครับลูกสาววิโก้สองล้าน
มีครบครับผม
อ่าตัวนี้แข้งขาหนาใหญ่ดีโบดคือกันครับพี่น้องนี่ หนังหนา สูงประมาณร้อย ยี่สิบนี่เนาะ
ครับผม
ประมาณร้อยยี่สิบครับพี่น้องลูกสาววิโก้ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน อ่า ตัวนี้ห้องไปเท่าไหร่ครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทใบหลอดมีบ่ตัวนี้
ไปหลอดครบครับผม
ใบหลอดครบพร้อมนะครับหนังหนาเฮ็ดเขาให้งามๆครับพี่น้องเป็นตาหักดี อ่ะซื้อไปเป็นเก็บไว้เป็นเงินเก็บเงินฝากให้ให้ลูกหลานครับพี่น้องนี่อ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันบาท ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้ครับผม
มองเอาก็สิบ่หลอดสองได้อยู่ติ
<laughs> คุยกันครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลก็ระยะทางส่งครับผม
แถมต่อรองได้เลยพี่น้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานพร้อม
ครับผมอยู่ที่ระยะทางส่งครับ
ระยะทางเนาะคันคันอยู่ใกล้ก็ได้ลดหลายอยู่ไกลก็บ่ได้ลดหลายครับพี่น้องเอาง่ายๆ
แม่นครับผม ต่อรองในทุกตัวแล้วครับแต่ว่ามันอยู่ที่ระยะทางครับผม
ครับพี่น้อง ระยะทางครับพี่น้อง คันเฮาอยู่ใกล้ๆบ้านเพิ่นจังซี่ ได้ลดหลายนะพี่น้องยิ่งมารับเองแฮ่งได้ลดหลาย อ่ะสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับกับลูกสาววีโก้สองล้านหนังหนาๆแบบนี้ ต่อรองได้ส่งฟรีทุกภาคอีสานทุกตัว อ่ะพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับอยากได้ก็โทรมาสอบถามห้อยวีนะครับพี่น้องราคานี่ต่อได้ทุกโตมีเงินหน่อยเงินหลายส่ำใดก็โทรมาเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮามีส่ำนี้ส่ำนี้มันสิได้บ่อ่ะต่อง่ายครับเว้าง่ายครับห้อยวิใจดีนะครับพี่น้อง สุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดสาม
ครับผม
แปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่งก็โทรก็ได้ไลน์ก็ได้ก็ศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
ครับผม ครับผม
ไอ้
อ่า เฟซบุ๊กเนาะ
เฟซบุ๊กกับวินัยมาละครบครับผม
วินัยมาระคบเนาะ
ครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้จบๆประมาณครับผม
ครับผมครับผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ